กรมพัฒนาที่ดินจัดงานเชิดชูเกียรติหมอดินอาสา โดยมีนายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ภายในงานมีคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน และหมอดินอาสา เข้าร่วมงานกว่า 500 คน นายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยว่า ขอชื่นชมความสำเร็จของกรมพัฒนาที่ดิน เผยแพร่ความรู้ด้านการพัฒนาที่ดิน ไปยังหมอดินอาสา ซึ่งเป็นเกษตรกรที่มีจิตสาธารณะ และฟื้นฟูดินให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน ถือเป็นหนึ่งในเครือข่ายเกษตรกรที่ใหญ่ที่สุดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ทำให้องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ และสมัชชาความร่วมมือดินโลกนำไปขยายเป็นโครงการหมอดินนานาชาติ เพื่อเป็นแนวทางให้ทั่วโลกนำไปเป็นต้นแบบในการสร้างเครือข่ายผู้นำการจัดการดินอย่างยั่งยืน ด้านนายปราโมทยาใจ อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน กล่าวว่า กรมพัฒนาที่ดินจึงกำหนดให้วันที่ 10 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันหมอดินอาสา โดยการจัดงานวันหมอดินอาสา เพื่อมีกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหมอดินอาสา และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันของหมอดินอาสา
ครับก็ในส่วนของหมอดินอาสาเนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นหัวใจหลักของกรมพัฒนาที่ดินนะครับแล้วก็เป็นหัวใจของการทำงานในหลากหลายแบบนะครับในส่วนของนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือในเรื่องของตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นะครับเพราะฉะนั้นกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยก็ร่วมกับหมอดินอาสาในการสร้างหมอดิน smart นะครับซึ่งต่อจากตัวนั้นก็เป็นหมอดิน smart ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ mix เข้ารวมกันนะครับเพราะฉะนั้นหมอดินอาสาเนี่ยต้องถือว่าเป็น คนที่อยู่ในพื้นที่ทั่วประเทศนะครับเพราะมีอยู่ 70,000 กว่าคนก็คือ 70,000 กว่าหมู่บ้านนะครับครบทุกพื้นที่ประเทศถ้าเกิดหมอดินเนี่ยนะครับในส่วนของการผลักดันในการใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ปุ๋ยก็ดีนะครับให้ตรงกับสภาพของดินแต่ละพื้นที่ให้ตรงกับความต้องการของพืชแต่ละชนิดเนี่ยนะครับเพื่อลดต้นทุนเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านนายกเนี่ยหวังว่าให้เกิดอย่างนั้นเนี่ยงั้นเราก็กรมพัฒนาที่ดินก็นำสิ่งเหล่านี้นะครับมาเป็นหลักในการที่จะบอก ต่อแล้วก็มีการชุด test kit เพื่อที่จะส่งต่อให้กับหมอดินอาสาทุกที่นะครับทุกคนนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้เพื่อที่จะลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการใช้ปุ๋ยหรือการใช้สารเคมีต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นการลดต้นทุนในการที่จะเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนี่คือ1นะครับก็เป็นหลักของพี่น้องหมอดินอาสา โอ้อย่างมากเลยนะครับวันนี้นะครับวันที่10 กุมภาพันธ์เนี่ยถือว่าเป็นวันหมอดินอาสาเนี่ยถือว่าเป็นวันสำคัญเพราะเราต้องไม่ลืมว่าหมอดินอาสาเนี่ยเขาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในเรื่องดินนะครับมีความรู้ความสามารถในเรื่องดินที่มีอยู่ทุกหมู่บ้านนะครับและคำว่าอาสาเนี่ยคือทุกคนอาสาเข้ามานะครับเมื่อเขาอาสาเข้ามาเนี่ยพวกเราเนี่ยในฐานะเป็นแบ็คหลังเนี่ยนะครับเป็นส่วนที่จะดูแลพวกเขาโดยเฉพาะกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยก็ต้องให้กำลังใจ นะครับให้หลายๆสิ่งหลายอย่างเพื่อให้เขาเกิด แรงจูงใจในการที่จะพัฒนาผืนแผ่นดินไทยให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นวันหมอดินอาสาเนี่ยก็เป็นวันที่พี่น้องหมอดินอาสาเนี่ยเขามีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาได้เสียสละในการที่เขาอาสาเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่สำคัญสำหรับพวกเขามากๆครับฝากขอบคุณนะครับพี่น้องชาวหมอดินอาสาทุกท่านนะครับที่ท่านได้เสียสละนะครับได้เป็นผู้อาสาได้เป็นผู้บ่งบอกถึงทัศนคติที่ดีกับประเทศชาติทัศนคติที่ดีที่จะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนั้นนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับหมอดินอาสาทุกท่านแทนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับและอยากให้ท่านมีกำลังใจต่อไปนะครับไม่ใช่แค่29 ปีท่านก็คงต้องอยู่คู่เมืองไทยนะครับหมอดินอาสาก็คงต้องอยู่คู่เมืองไทยเพื่อจะทำภารกิจให้สำเร็จคือภารกิจที่หมอดินอาสาทุกท่านเนี่ยอยากเห็นพี่น้องคนไทยเนี่ยมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือปณิธานร่วมกันของพวกเรานะครับแล้วพวกเราในฐานะที่อยู่กรมพัฒนาที่ดินนะครับทำงานร่วมกับหมอดินมาก็ขอบคุณนะครับหมอดินอาสาทุกท่านจากใจของพวกเราครับ